สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .5 วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องสมบัติของเส้นขนานแล้วนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ เมื่อกำหนดเส้นตรงมาให้2เส้นขนานกันนะคะนี่คือสัญลักษณ์ของเส้นขนานนะคะ เส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD แล้วมีเส้นตรง EF มาเป็นเส้นตัดขวางนะคะ เราจะมา ดูสมบัติของเส้นขนานในเรื่องของขนาดของมุมนะคะ มาดูมาทำการตรวจสอบกันเลยนะคะ เริ่มจากให้นักเรียนหาแถบกระดาษมา1แถบแล้วก็ไม้บรรทัดดินสอนะคะ แล้วก็กรรไกรนะคะ เราจะมาทำการตรวจสอบกันนะคะ ขนาดของมุมนะคะ แบบนี้นะคะ ดูวิธีการนะคะคือ ให้เรานำแถบกระดาษ มาวางให้ชิดกับ เส้น AB เลยนะคะ แล้วก็นำไม้บรรทัดมาวางทาบด้านบน ให้อยู่บนแนวเดียวกันกับ เส้นตรง EF นะคะ แล้วก็ขีดเส้นนะคะ ขีดเส้น ต่อไปขั้นที่2เมื่อขีดเส้นแล้วขั้นที่2ทำยังไงต่อ ขั้นที่2นะคะ ตัดนะคะ ก่อนจะตัด กลับมาก่อน ไปไหนแล้วล่ะ ก่อนจะตัด ให้เราเขียน หมายเลขบอกว่าเป็นมุมหมายเลขอะไรก่อนนะคะ มุมหมายเลข1มุมหมายเลข2คือตามรูปนะคะ จากในรูปเนี่ยจะเป็นมุม1กับมุม2นี้นะคะ แล้วก็ตัด จะได้มุมที่มีขนาดเท่ากับ มุม1แล้วก็มุม2นะคะ แยกเป็น2ส่วนนะคะ อันนี้มุม1แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเป็นมุม2ต่อไปขั้นที่3เมื่อเราตัดแล้ว จะนำ แถบกระดาษที่ได้ทั้ง2ส่วนนะคะ คือมุม1กับมุม2นำมา เทียบกับมุมด้านล่างคือมุม3กับมุม4นะคะ จะเห็นว่ามุม1เนี่ยเป็นมุมแหลมเพราะฉะนั้นก็เลยตรวจสอบกับมุม4นะคะ เพราะยังไงก็ไม่เท่ามุม3อยู่แล้วเพราะมุม3เป็นมุมป้านมีขนาดใหญ่เกิน90องศา จะเห็นว่ามุม1เท่ากับมุม4พอดีเลยนะคะ ทับกันสนิทพอดี ต่อไปเอามุมหมายเลข2มาเทียบกับมุมหมายเลข3บ้าง นะคะ จะทับกันสนิทพอดี แสดงว่า มุม1เท่ากับมุม4แล้วก็มุม2เท่ากับมุม3ซึ่งมุม1กับมุม4เนี่ย เป็นมุมแย้งกัน แล้วก็มุม2กับมุม3ก็เป็นมุมแย้งกันนะคะ มุมแย้งในที่นี้ก็คือมุมแย้งภายในนะคะ ต่อไปเราจะมาทำกิจกรรมตรวจสอบขนาดของมุมแย้งกันนะคะ เริ่มจากข้อแรกนะคะ เส้นตรง CD ขนานกับเส้นตรง EF นะคะ แล้วก็มีเส้นตรง AB เป็นเส้นตัดนะคะ จะทำคล้ายๆกับ เมื่อกี้นี้นะคะ คือนำแถบกระดาษมาตรวจสอบนะคะ นำแถบกระดาษมาทาบกับ เส้นตรงที่เป็นมุม 1 กับมุม2นำไม้บรรทัดมา ขีดเส้นนะคะ ขีดเส้นแล้ว ขีดใหม่นะคะมันไม่ชัด ขีดแล้วก็ให้เรียนเขียนบอกไว้ว่า มุมไหนเป็นมุม 1 มุมไหนเป็นมุม 2 ก่อน แล้วเราก็นำไปตัดนะคะ ตัดตามแนวนะคะ ได้เป็นมุม 1 กับมุม 2 ออกมา นำมุม 1 มาเปรียบเทียบกับมุมแย้งของมุม 1 ก็คือมุมหมายเลข 4 จะเห็นว่ามีขนาด เท่ากัน นำมุม 2 มาเทียบกับมุม 3 จะเห็นว่ามีขนาดเท่ากันนะคะ แสดงว่ามุม 1 กับมุม 4 เท่ากัน แล้วก็มุม 2 กับมุม 3 เท่ากัน ต่อไปข้อที่ 2 บอกว่าเส้นตรง EF ไม่ได้ขนานกับเส้นตรง GH แล้วก็มีเส้นตรง IJ เป็นเส้นตัด เราจะมาลองตรวจสอบดูนะคะว่าขนาดของมุมแย้งเป็นยังไงนะคะ นำกระดาษมาทาบแล้วเราก็นำไม้บรรทัดวางบนเส้นตรง ที่เป็นเส้นตัดนะคะ แล้วก็เขียนขีดบอกมุมไว้แล้วเราก็ไปตัด เมื่อตัดเสร็จแล้วก็นำมุม 1 มาเทียบกับมุมหมายเลข 4 ค่ะ เอามุมหมายเลข 1 มาเทียบกับหมายเลข 4 จะเห็นว่า มุม 1 เป็นไงคะ เมื่อเทียบกับหมายเลข 4 มุม 1 เนี่ยมากกว่าหรือใหญ่กว่ามุมหมายเลข 4 นะคะ ทับสนิทเลย ไม่ได้นะคะ เทียบกับหมายเลข 3 ไม่ได้นะคะ ต่อไป นำหมายเลขมุมหมายเลข 2 มาเทียบกับหมายเลข 3 จะเห็นว่า มุม 2 เนี่ยเล็กกว่ามุม 3 เพราะว่าจะเห็นว่ามีพื้นที่เหลืออยู่นะคะ เพราะฉะนั้นมุม 1 ก็ไม่เท่ากับมุม 4 มุม 2 ก็ไม่เท่ากับมุม 3 นะคะ มาดู ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่ 3 เส้นตรง LM ขนานกับเส้นตรง NO ทำเหมือนเดิม เราก็ตัดแบ่งออกมา นำหมายเลข 2 มาเทียบกับหมายเลข 3 ก็คือเป็นมุมแย้งกันอยู่คนละฝั่งกันของเส้นตัดนะคะ จะได้ว่า หมายเลข 2 เนี่ยเท่ากับหมายเลข 3 พอดีเลยนะคะ มุม 2 เท่ากับมุม 3 พอดี ต่อไปนำมุม 1 มาเทียบกับมุม 4 นะคะ จะเห็นว่ามุม 1 เท่ากับมุม 4 พอดีเลยนะคะ เท่ากันพอดีเลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ถ้าเส้นตรง MN ไม่ขนานกับเส้นตรง OP แล้วก็มีเส้นตรง QR เป็นเส้นตัด เราลองมาตรวจสอบดูนะคะว่า มุมแย้งจะมีขนาดเท่ากันหรือไม่นะคะ ตัดเลยนะคะ ขีดเส้นเสร็จแล้วตัด แล้วก็นำมุม 1 มา เทียบกับมุม 4 นะคะ เพราะว่ามุม 1 แย้งกับมุม 4 จะเห็นว่าเป็นไงคะ เท่ากันไหม ไม่เท่านะคะ มุม 1 จะเล็กกว่ามุม 4 เพราะว่าเห็นว่ามีที่ว่างเหลืออยู่นะคะ ต่อไป นำมุม 2 มาเทียบกับมุม 3 จะเห็นว่ามุม 2 เนี่ยใหญ่กว่ามุม 3 เพราะว่าทับ แล้วก็ล้นเกินเส้นออกมาเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นมุม 2 ใหญ่กว่ามุม 3 เพราะฉะนั้นมุม 1 ก็ไม่เท่ากับมุม 4 มุม 2 ก็ไม่เท่ากับมุม 3 สรุปได้ว่า ถ้าเส้นตรง 2 เส้นขนานกัน มุมแย้งจะมีขนาดเท่ากัน แต่ถ้า เส้นตรง 2 เส้นนั้นไม่ขนานกันมุมแย้งก็จะมีขนาดไม่เท่ากัน สรุปได้ว่าถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นขนานคู่หนึ่งแล้ว มุมแย้งจะมีขนาดเท่ากัน เดี๋ยวเรามาลองทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนแบบพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 เส้นตรง AB กับเส้นตรง CD ขนานกัน มุมแย้งจะต้องมีขนาดเท่ากันถูกไหมคะ มุม 75 เนี่ยจะแย้งกับมุม CFE ซึ่งเขาให้เราหามุม CFE เพราะฉะนั้น CFE จะมีขนาด 75 องศา เพราะว่าเป็นมุมแย้งของเส้นคู่ขนานนะคะ ข้อที่ 2 เส้นตรง KL ขนานกับเส้นตรง MN มุมนี้นะคะ 95 องศา เพราะฉะนั้น มุม 95 องศาเนี่ยจะแย้งกับมุมนี้ ซึ่งมุมนี้คือมุม KGH นะคะ KGH จะมีขนาดเท่ากับ 95 องศานะคะ ดูข้อที่ 3 นะคะ เส้นตรง 2 เส้นนี้ขนานกัน ถ้ามุมนี้ 90 องศา มุมที่เป็นมุมแย้งก็คืออยู่คนละฝั่งกันตรงนี้นะคะ มุมนี้นะ มุมนี้ก็คือมุม SON จะมีขนาดเท่ากันกับมุมนี้คือมุม 90 องศาเหมือนกัน ทันไหมคะ ต่อไปนะคะ มุมนี้ 105 มุมที่เป็นมุมแย้งคือมุมที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ อยู่คนละด้านของเส้นตัด แล้วก็ จุดยอดมุมคนละจุดกันนะคะ ก็คือมุมนี้ F D E F D E จะมีขนาด 105 องศา ข้อที่ 5 มุมนี้ 70 มุมที่แย้งกับมุม 70 คือมุมนี้ คือมุม VWT จะมีขนาด 70 องศา ตอนนี้เราใช้สมบัติของเส้นขนานที่เส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นขนานคู่หนึ่งจะทำให้เกิดมุมแย้งที่มีขนาดเท่ากัน มุมนี้ แย้งกับมุมนี้ ก็คือ MNR MNR คือมุมนี้นะคะ แย้งกับมุม 130 เพราะฉะนั้น MNR ก็จะมีขนาดเท่ากับ 130 องศา นักเรียนคงจะพอเข้าใจนะคะ ยังไม่ได้ยากเท่าไหร่นะคะ นักเรียนลอง ไปทำแบบฝึกหัด 6.9 ดูนะคะ ไม่ยากเกินไปค่ะ คิดว่านักเรียนทำได้แน่นอนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันตอน เปิดเรียนเลยนะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ